ดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับตั๊กนะคะ กับมุมมองดัชนีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนะคะ 2023 แล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปมุมมองดัชนีนะคะ คลิปสุดท้ายของปีนี้ค่ะ <laughs> ของปีนี้เท่านั้นนะ และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งปีหน้าก็คือปี 2024 นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะพาไปดูว่าส่งท้ายปีแบบนี้เนี่ย เรามีจุดเทรดตรงไหนที่น่าสนใจนะคะ ในการเข้าเทรดกันอยู่บ้าง แต่ว่าตั๊กนะคะ อาจจะมาวางแผนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ก็จริง แต่เดี๋ยวตั๊กนะคะจะเพิ่มจุดนะคะต่างๆที่หากอาทิตย์หน้าเนี่ยมีการวิ่งของดัชนีนะคะ พี่ๆก็สามารถที่จะตัดสินใจ confirm เข้าเทรดกันได้เองเพิ่มเติมด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะสำหรับคู่แรกนะคะ ก็คือคู่ของ DE40 นั่นเอง มาอัปเดตแผนกันต่อเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานที่เราวางแผนกันไป ตอนนี้ขึ้นมา action 1แผนแล้วนะคะ ก็คือเส้นนี้นะคะ ที่เขามาติด test ตรงโซน supply ที่เรารออยู่เลยนะทุกคน แล้วก็กำลังค่อยๆปรับตัวลงนั่นเอง ซึ่งแผนนี้ 2 แผนนี้เราขออนุญาตลบก่อนนะคะ และมาดูขออนุญาตไปดูใน day เมื่อวานปิดแบบไหน เมื่อวานนะคะ มีความปิดเป็นแท่งสีเขียว แต่ก็โดน supply กดราคาอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็มีมุมมองว่าเขาน้องอาจจะลงมาได้ถึงด้านล่างเนาะ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ใน time frame ของ H4 แผนนี้กำลัง action แล้ว แล้วแผนนี้คืออะไรทุกคนจำได้ไหม ก็คือบริเวณโซนของ QM แล้วก็รวมกับ supply นั่นเอง ทีนี้ค่ะ แต่ตอนที่เขาขึ้นมาเนี่ย เขานะคะได้สร้างเป็น demand ของ H4 ขึ้นมาดักไว้ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับรอบนี้นะคะ เราใน H4 เนี่ยเรายังมีมุมมอง 2 มุมมอง หากว่าตรง demand ตรงนี้นะ รับราคาอยู่ค่ะ เขาอาจจะดันราคาขึ้นไปปุ๊บ แล้วสร้างเป็น demand ให้กับเราชนะ supply นี้ไปได้ เราก็มีโอกาสที่จะย่อ buy ขึ้นไปได้ต่อนะคะ อันนี้เป็นแผนของวันนี้ หรือรับไม่อยู่จริงๆเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะวิ่งมาตามเส้นดำที่เราวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะ วิ่งมาได้จนถึงไหนนี่แหละ โซน demand นะคะ แรกที่เรารออยู่เลย ส่วนหากว่าหลังจากอาทิตย์นี้ไปน้องมีการวิ่งแบบรุนแรงนะคะ ยังไม่ปิดปีใหม่เนี่ย อาจจะลงมาได้หากทะลุตรงนี้นะ ทะลุ demand นี้นะคะ ลงมาก็จะมีแนวรับต่างๆเนี่ยของ H4 นะคะ รับอยู่นี่เลย 1 จุด แล้วก็จุดที่ 2 นะคะ โอ้โห ตามกรอบ demand ต่างๆเลยนะคะ หากหลุดจาก demand สำคัญนี้มาได้เนาะ หากว่าจะเล่นใน demand แถวๆเนี้ย เล่นด้วยทรงไหนล่ะ จริงๆก็คือทรงเดิมเลย ก็คือเป็น QM นะคะ ในการ confirm การเข้าเทรดนั่นเอง เพราะว่าตอนที่เขาลงมาเนี่ย หากลงมาถึงด้านล่างแล้วเนี่ย แปลว่าเขามีการเปลี่ยนเทรนมาแบบสมบูรณ์แบบมากๆแล้วนะคะ เลยต้องใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดตรงบริเวณด้านล่างเนาะ อ่ะพอย่อยลงมาดูใน time frame H1 หน่อย ว่ามีอะไรให้เราเข้าเทรดไหม ยังคงเป็นมุมมองแบบเดิมก็คือหากว่าเขาขึ้นไปแล้วเขาสร้างเป็น Rally Base Rally แล้วก็ดันราคาทำลาย supply แถวบริเวณนี้ไปได้ เราก็จะมีโอกาสย่อ buy แล้วก็ไปถึงด้านบน ส่วนไปถึงด้านบนเนี่ยมีโอกาสไปได้จนถึงไหน นี่เลยค่ะ supply ของ H1 เนาะเป็นจุดแรกนะคะที่ วิน้องมีโอกาสที่จะไปถึงนะ ด้านบนนะคะก็สามารถที่จะพิจารณา buy ไปได้ถึงด้านบนเลย แต่ถ้าหากว่าน้องไม่มีแรงแล้วที่จะไปต่อเนี่ย เราจะเทรดยังไงต่อได้ มีจุดสวิงสำคัญอยู่สวิงหนึ่งค่ะ ก็คือจุดนี้แถวๆนี้นะคะ หากว่าเขาอะไม่สามารถรับราคาอยู่จริงๆ ลงมาชนะสวิงนี้นะ สวิงนี้นะ สวิงสำคัญนะคะ ขึ้นไปนี่ เราก็จะได้เป็นโซน QM ลงมาด้านล่างนะคะ ตามเส้นสีดำของเราเลยนะคะ เป็นภาพใหญ่ แล้วก็ชนะสวิงนี้นะ สวิงตรงนี้นะคะสำคัญมากๆ แล้วเราก็จะได้ sell QM ลงมา หรือมาอีกหนึ่งภาพหนึ่งก็คือลงมาตรงนี้แหละ รับราคาไม่อยู่ทำเป็น drop base drop ปุ๊บ แล้วก็หลุดลงมาชนะนี่ เราก็ได้ sell ลงมาหาด้านล่างนั่นเองนะคะ โอ้มุมมองของ DE วันนี้เฉียบคมมากนะ นี่นะคะ โอ้มีหลายแผนเลยนะคะ ซึ่งเส้นสีดำเนี่ยยังคงเป็นแผนใหญ่นะที่เรารออยู่นะคะ หากเขา complete แต่ถ้าเขาแบบยืนฉันยืนและฉันแบบฉันจะไปตรงนี้แหละ ก็ให้เขาสร้างเป็นเส้นสีม่วงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาโอกาสในการย่อ buy ขึ้นไปด้านบนต่อได้นั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ DE40 นั่นเอง ตัวถัดไปค่ะ ไปดูของ US 100 กันบ้างโอ้โห จะเห็นว่าโซน QM ที่เรารออยู่เมื่อวาน Complete นะคะ มา test นี่ มา test ตรงนี้ นี่จึง แล้วก็ลูดลงไปเก็บทำกำไรเรียบร้อยแล้ว ใครที่เข้ามาก็ขอยินดีกับกำไรพี่ๆทุกคนด้วยนะคะอ่ะ มาดูของ Day เมื่อวานปิดอะไร ปิดเขียวทุกคน ขออนุญาตลบก่อนทีนี้จึ๊บนะคะ ปิดเขียวก็มีมุมมองว่าเขาอาจจะ test ตรงนี้แหละ แล้วก็ทำปรับตัวขึ้น new high อีกรอบหนึ่งก็ได้ อ่ะพอมาย่อยดูใน demand ของ H4 ค่ะ ที่เราบอกแล้วว่าตรงนี้มีภาพพฤติกรรมของ QM แล้วเขาก็ไม่ได้มาในทรงนี้ด้วยนะทุกคน แต่เขามาแบบนี้ ชุบ เดี๋ยวจะย่อยไปดูใน time frame H1 แล้วกันที่จะให้เห็นชัดๆนะคะ นี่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 นะคะ ใน H1 เนี่ยโอเค ในรอบแรกเนี่ยเขามา test ราคาตรงนี้แหละ แล้วเขาก็รูดปรับตัวลงไปนะคะ 1 รอบเก็บทำกำไรเรียบร้อย พอลงไปถึงเนี่ย เขาไปชนกับอะไรมานี่ เขาไปชนกับ demand ตรงนี้น้อยๆ น้อยๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับตัว ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้ว่ามีมุมมองของวันนี้ มีมุมมองเพิ่มเติม ก็คือ 1 ตรงนี้ลงมาค่ะ อยู่แถวบริเวณนี้ มี demand รับ H1 เขาอยู่ตรงนี้ นะคะ ชุบนี่ ลงมาแถวนี้แหละ ลงมาอีก ชึบ แล้วก็ทำเป็น แรลลี่เป็ดแรลลี่ขึ้นไป จึงย่อลงมา ย่อไปได้ถึงไหน ถึงด้านบนค่ะทุกคน นี่นะคะ ได้ถึงไหนล่ะ นี่ โซน supply อยู่ด้านบน ตรงนี้ มีโอกาสที่เขาจะวิ่งขึ้นไปได้ และถ้าหากว่าเขานะ ทำชนะ supply นี้ไปได้นะคะทุกคน อาจจะสร้างเป็นอีกรอบนึง ปุ๊บ ทำลายปึ้ง ขึ้นไป นี่ ย่อ buy ไปต่อ new high ได้เลยนะคะ หรือถ้าเขาบอกว่า ฉันยังไม่อยากได้ราคาตรงนี้เลยนะคะ เขาก็อาจจะ ลงมาแบบนี้ ปึ๊บ ลงมาใช่ไหม มีการแบบ อ่ะ คิดก่อน คิดก่อน ทะลุลงมา ฟึบ อ่ะ มาได้ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ไปชนกับ supply ลงมาจนมาถึงบริเวณนี้ แล้วค่อยปรับตัว ขึ้นไปอีกหนึ่งรอบก็เป็นได้ นะคะ วันนี้มีหลากหลายมุมมองมากๆเลย และถ้าเขานะคะ ลงมาจนถึง demand สำคัญด้านล่างที่เราเคยตีไว้เนาะ ก็จะมารอเป็นสัญญาณ confirm QM ค่อยเข้าเทรด เพราะยังไงนะคะสำหรับมุมมองของ US 100 เนี่ย ก็ยังมองว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่ เพราะแถวบริเวณของ demand ตรงนี้คือ demand day เลยที่ยังรับราคาอย่างเหนียวแน่นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นมุมมองนะคะในการเทรด US 100 ในวันนี้ เนาะ หากว่าเนี่ย demand day ตรงนี้รับไม่อยู่เนี่ย ก็มาเจอกัน demand ด้านล่างนี้เลยนะคะ ของ time frame H1 นะคะ ก็ถ้าเขาหลุดจริงๆมาตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะรอให้เขาสร้างเป็น drop ไป drop ปุ๊บ แล้วเราค่อยเท sell ลงมาถึงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แผนก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแผนสวยๆนะคะของ DE40 แล้วก็ US 100 นะคะสำหรับตรงไหนที่มันเป็นโซน demand กรอบ demand หรือว่าตรงไหนที่รอนะคะ ก็สามารถตั้งเตือน alert ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้สัญญาณ confirm ต่างๆ ในการเข้าเทรดได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะสำหรับการส่งท้ายปีของปี 2023 แล้วนะคะ ตั๊กก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆเทรดเดอร์ทุกคน พี่ๆที่เข้ามาติดตามเพจ Bravo Trade Academy Global ของเรานะคะ ขอให้ปีนี้นะคะ มีแต่ความสุข ส่งไปจนถึงปีหน้าเลย ขอให้สุขสำเร็จนะคะ ตลอดปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆนะคะ ของทาง Bravo ที่จัดมาให้กับพี่ๆทุกคนเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ